สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ มิลวอลเสมอลูตันทาวน์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ลอตเทอร์แฮมเอาชนะด้านเวสต์บรอมวิชไปสามประตูต่อหนึ่งแบล็กเบิร์นพ่ายกับด้านนอริชซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสองแบล็กพูลพ่ายกับด้านคาร์ดิฟไปหนึ่งประตูต่อสามควีนปาร์คพ่ายกับด้านเบสตันไปศูนย์ประตูต่อสองเรดดิ้งเสมอเบอร์มิงแฮมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะวีแกนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สโต๊กซิตี้พ่ายกับด้านบริสตอลซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสองสวอนซีเสมอโคเวนทรีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์วัตฟอร์ดพ่ายกับด้านฮัดเดอร์ฟิลด์ไปสองประตูต่อสามซันเดอร์แลนด์เสมอฮัลซิตี้ไปสี่ประตูต่อสี่และมิดเดิลสโบรพ่ายกับด้านเบิร์นลี่ไปหนึ่งประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซาแลนิตาน่าเสมออินเตอร์มิลานไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลเช่พ่ายกับด้านนาโปลีไปหนึ่งประตูต่อสองและเอซีมิลานเสมอกับทางด้านของเอมโปลีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสลองเอาชนะด้านสตาร์บุกไปสองประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านลองนั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของฟันคอฟสกี้นาทีที่สิบเอ็ดและเมดิน่านาทีที่หกสิบห้าส่วนทางด้านสตาร์บุกนั้นได้ประตูจากทางด้านของกาเมโลนาทีที่แปดสิบสี่จบเกมคู่นี้ครับลองครับเอาชนะด้านสตาร์บุกไปสองประตูต่อหนึ่งโดยในนัดนี้สตาร์บุกนั้นโดนใบแดงไล่ออกไปหนึ่งคนครับจากการทำฟาวล์ของดียาโลนาทีที่เก้าสิบสี่ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนเซบีย่าเสมอเซลตาบิโก้ไปสองประตูต่อสองโดยทางด้านเซบีย่านั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของอนุคอยลี่นะครับนาทีที่สี่สิบสามและอันกุนย่านะครับนาทีที่แปดสิบเอ็ดส่วนทางด้านเซลตานะครับได้สองประตูครับจากด้านโรดิเกสนาทีที่แปดสิบเก้าและปาเซียนเซียนะครับนาทีที่เก้าสิบสามจบเกมคู่นี้ครับเซบีย่าครับเสมอทางด้านเซลตาบิโก้ไปสองประตูต่อสองโดยในนัดนี้ครับเซบีย่านั้นโดนใบแดงไล่ออกไปสองคนครับจากการทำฟาวล์ของเกนะครับนาทีที่สิบเก้าและทางด้านของอากุนย่านาทีที่เก้าสิบห้า มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนลูโกเสมอเตเนริเฟ่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และบียาร์เรอัลบีนะครับพ่ายกับด้านมาลาก้าไปหนึ่งประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์โกนิงเกนพ่ายกับทางด้านอูทักไปหนึ่งประตูต่อสองโดยโกนิงเกนนั้นได้หนึ่งประตูครับจากทางด้านของอันมันนะครับและทางด้านอูทักนะครับได้ประตูจากทางด้านดูวิสกัสนะครับนาทีที่สี่ ช่วงครึ่งแรกนะครับและทางด้านของโดสนาทีที่เจ็ดสิบหกจบเกมคู่นี้ครับโคนิงเกนพ่ายกับด้านอูทักไปหนึ่งประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์อัมมาเลซิตี้เอาชนะด้านยองอักมาไปสองประตูต่อหนึ่งดอทเดสเอาชนะด้านยอง พี เอส วี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี เอลเฟนเอาชนะด้านสโวเล่ไปสี่ประตูต่อสองเดอะกราฟสครับเอาชนะทางด้านของเฮลิเคิลไปห้าประตูต่อสามเฮลมอสสปอร์ตพ่ายกับด้าน เอ็ม วี วี มาดริดไปหนึ่งประตูต่อส อง เอ็น เอ ซี เบด้าเอาชนะด้านเดนบอสไป สอง ประตูต่อศูนย์ โรด้าเจซีเสมอเดนฮาร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และเทสตาพ่ายกับด้านยองอาแจกไป สอง ประตูต่อสาม มาดูในส่วนของผลบอลลีกวันของอังกฤษ ชูบิลลี่พ่ายกับด้านปีเตอร์โบโลไป ศูนย์ ประตูต่อสาม ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอเชฟเวนเดย์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มอร์แคมพ่ายกับด้านพีมัสไป หนึ่ง ประตูต่อสาม มีตันคินดอนเสมอพอร์ตสมัตไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลินคอนเอาชนะด้านเชอร์เนมไป สอง ประตูต่อศูนย์ อิสวิตเอาชนะด้านวีคอมไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ฟอเรนต์กรีนพ่ายกับด้านดาร์บี้ไป ศูนย์ ประตูต่อสอง เอ็กเชเตอร์พ่ายกับด้านโบตันไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แคมบริดจ์เอาชนะด้านพีวูดทาวน์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เบอร์ตันอัลเบียนเอาชนะด้านบาร์ลี่ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง บริสตอลโรเวอร์เอาชนะด้านชาลตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และเอ็กคิงตันนะครับเอาชนะด้านพอร์ตสเวลไป สาม ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ